ผู้ชมไปดูที่สยามพารากอนกันหน่อยนะคะ เห็นว่าจัดงานฉลองครบรอบ 20 ปีอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ผนึกกำลังศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้าและพันธมิตร เพื่อสร้างปรากฏการณ์ A Journey of Extraordinary Dream นะคะ เนรมิตทุกพื้นที่ให้เต็มไปด้วยความสุข พร้อมอัดแน่นความบันเทิงจากศิลปินดังมากมาย และมอบประสบการณ์เหนือระดับด้วยโปรโมชั่นและกิจกรรมพิเศษตลอดงานค่ะ โดยสยามพารากอนเขาได้จัดงาน Global Landmark Destination ที่ได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในใจของผู้มาเยือนมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และก็ครองความเป็นผู้นำในการส่งมอบประสบการณ์ยิ่งใหญ่ เหนือความคาดหมายอย่างต่อเนื่อง โดยผนึกกำลังศูนย์ห้างและพันธมิตร จัดงานสยามพารากอน 20 Anniversary A Journey of Extraordinary Dream นะคะ ฉลองครบรอบ 20 ปี เนรมิตทุกชั้นทุกแผนกให้เป็นอาณาจักรแห่งความสุข จัดเต็มความบันเทิงทั่วพื้นที่ ด้วยโชว์พิเศษและเซอร์ไพรส์สุดประทับใจ จากบรรดาศิลปินแถวหน้าของไทยค่ะ พร้อมสร้างปรากฏการณ์เหนือความคาดหมายให้กับเหล่านักช็อป ด้วยโปรโมชั่นและแคมเปญสุด Exclusive ทั้งรางวัลใหญ่และสิทธิประโยชน์หลากหลาย รวมมูลค่ากว่า 25 ล้านบาท ระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะสำหรับพิธีเปิดงานซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้รับเกียรติจากพันธมิตรทางธุรกิจและเหล่าเซเลบริตี้ที่มีการตบเท้าเข้ามาร่วมงานค่ะ พร้อมยินดีกับการก้าวสู่ทศวรรษใหม่ของสยามพารากอนอย่างคับคั่งโดยตลอดงานมีไฮไลท์เป็นโชว์พิเศษจากเหล่าศิลปินชื่อดัง ซึ่งยกขบวนมาสร้างเซอร์ไพรส์ทั่วทุกพื้นที่ของสยามพารากอนนะคะ ด้วยความหลากหลายมีกิจกรรมเยอะมาก แล้วก็สามารถเข้าถึงทุกไลฟ์สไตล์ทุกกลุ่มลูกค้าด้วยค่ะ ทั้งนี้งานดังกล่าวจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตลอด 2 วันเต็มค่ะ โดยวันนี้ 30 พฤศจิกายนยังคงจัดเต็มความบันเทิงทั่วพื้นที่ พร้อมกันนี้สยามพารากอนยังผนึกกำลังพันธมิตรร้านค้าชั้นนำมอบสิทธิพิเศษสุด Exclusive ให้กับลูกค้าคนสำคัญและจัดเต็มโปรโมชั่นสุดคุ้ม ทั้งส่วนลดของรางวัล และสิทธิประโยชน์มากมายในทุกชั้นทุกแผนก ทั้งศูนย์และห้าง ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคมนี้เลย รวมมูลค่าของรางวัลมากกว่า 25 ล้านบาทนะคะ เพื่อส่งมอบประสบการณ์เหนือระดับในทุกมิติให้กับลูกค้าทุกคนทุกไลฟ์สไตล์อย่างแท้จริง แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของสยามพารากอนค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราพักอีกครู่หนึ่งท่านผู้ชมช่วงหน้ากลับมาดูนะครับเรื่องของคนที่อยู่ใกล้กับป่า